ก็ <laughs> ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
วันนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปนานแสนนานใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
อ่า
คุณจอนนี่
ใช่ไหมครับน้องลาวิว
ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาต่อสู้ในด่าน สี่ อะไร
เล่นเลยนะครับผม
ไปเลยนะครับ วันนี้ใครจะเป็นระดับพระราชา อียา
นี่ปืนที่สังหารนะครับ
เอ้ยยายายาเห็นไหม อืม เออ อืม ระดับโปรเลยดีกว่าเอ้ย เอ้ยเอ้ย อืม
ผมชนะครับผม เออตัน
บายบาย เห็นเลย ผมยังเก่งเหมือนเดิม
ผมก็ไม่ได้เล่นนานนะครับผมก็ ไม่รู้นะพอดีอัปเดตมา
ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนาน
สตันอะไรสตัน เนี่ย
เพราะว่าไอ้ปืนที่จอนนี่เล่น มันโหดมากเลยนะ โฆษณา มาแล้วนะครับ วันนี้ เมื่อกี้ผมหยุดกระสุนลูกปืนครับ ผมจะตาย อย่าบิน บายบายขอให้โชคดีในอนาคตหน้านะครับจากคุณจอนนี่
เป็นด่านใหม่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับ
ผมหยุดกระสุน อะไรวะเมื่อกี้
เสียงกลมร้องครับไม่มีอะไรหรอกครับ ตุยแล้วตุยแล้วตุยแล้วเออ ด่านเดิมนะครับผมกลับมาที่ด่านเดิม
ส่วนจอนนี่ต้องไป ที่ไหน
ครับ สวัสดีก็ขอลาไปก่อน แต่รับอยาก
เฮ้ย เฮ้ย จะแตกแล้วเว้ย หนี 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 เอ้ย
ไม่แตก
หยุด หยุดไปเสียเวลา ครับ เนี่ย คุณจอนนี่ต้องแตก
คุณจอนนี่ต้องแตก
คุณจอนนี่ต้องแตก บายบาย ขอให้โชคดี นั่น นั่นโดนด้วยนะประเด็น มาเลยครับ
มาครับ มา
ต่อไปผมจะเล่นด่านอันนี้นะครับ
สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ พบใหม่โอกาสหน้านะครับผม แล้วก็ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกได้นะครับผม ผมจะกลับมานะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ